ใช้ก็เหมือนกัน ไปที่ทาสีน้ำตาล
สวัสดีครับวันนี้น้องก๊อฟกับพี่คิวอาร์จะมาทำทาร์ตพิซซ่าครับ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างคะ อันนี้อะไรคะลูก แป้งทาร์ต
แป้งทาร์ต
แล้วก็มีอะไรอีก
ปูไม่ใช่ไส้กรอก
ไส้กรอก
ปูอัด ซอสพิซซ่า
ซอสพิซซ่า
นี่ใช่ไหม แล้วก็นี่อะไร
ชีสซอสมะเขือเทศ
แล้วก็ออริกาโน
ออริกาโน
ออริกาโน
พร้อมหรือยังจะช่วยทาซอสก่อนนะคะ
ไหนซอสตรงไหนเหรอ
ซอส
เดี๋ยวมาจะทาซอสในถาดนี้นะคะ โอเค ตอนนี้หัวม้าใส่ทาซอสพิซซ่าเสร็จแล้วใช่ไหมต่อไป ให้น้องต๊อบช่วยใส่ไส้กรอกหน่อยค่ะ
ใช้มือเหรอ
ใช้มือค่ะหยิบใส่ค่ะ หยิบใส่ถ้วยละประมาณถ้วยละ4 อัน
เลย
ส่วนพี่คิวช่วยเอาปูอัดใส่หน่อยค่ะ
ต้องร้อยน้องใส่สุด
ได้แล้วน้องใส่เสร็จก่อน
ต้องจะได้ทำทาร์ตพิซซ่าที่อร่อยนะ
จ้า
แต่ไม่ใช่แต่ถ้วยชีสเลยนะ เยอะได้เป็นทาร์ตพิซซ่า ทีนี้ใส่อีก
มาทีนะ
ใส่ถ้วยสุดท้าย
ขาอยู่ข้างๆนั้นน่ะ
หล่นนิดหน่อยไม่เป็นไรลูกทำให้เป็นภูเขาเลยนะ
อันนี้ เราก็จะมาถึงค่ะ
ใส่อีกลูกใส่ให้เต็มๆเหมือนของมาม่า
ทำตามที่คุณแม่บอก
อ้าวเสร็จแล้วน้องๆตับถอยหน่อย ว้าว เดี๋ยว โอ้ยระวังร้อนนะลูกระวังร้อนอย่าโดนหม้อนะคะ
อันนี้เห็นว่ามีปูอัดอยู่อันนึง
ร้อนร้อนอย่าเอาหน้ามาโดนหม้อนะ